สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ก็จะพา มาชมต้นเคลนะครับผม ทั้งหมดในสวนของผมนี้นะครับ ตอนนี้ผม เปิดรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจ ต้นเคลนะครับ มี อยู่ 3-4 สายพันธุ์นะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาชมว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เขียวๆนี้เขียวอ่อนนี้นะครับ จะเป็นสายพันธุ์ของฮอลแลนด์นะครับ ปีนี้เราลองนำมาปลูกดูนะครับ ก็ จะได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า อากาศมันแปรปรวนนะครับ ไม่หนาวนะครับ ปีนี้ไม่หนาว ก็จะได้ต้น ใบไม่ค่อยหยิกนะครับ ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ผมลำต้นก็จะ ขึ้นมาประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ แต่เรื่อง ขนาดของใบเนี่ย โอเคเลยนะครับผม บางต้นก็ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เพราะว่าเราต้องทนกับ อากาศที่แปรปรวน ปีนี้มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดคาดหวังไว้นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ต้นไซส์ขนาดนี้เนาะสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยจะได้ต้นสูงนะครับ จะไม่เหมือนกับเคล เวสบูนะครับ ต้นจะเล็กกว่าเป็นทรง อันนี้เป็นทรงต้น อันนี้เป็นทรงพุ่ม ของฮอลแลนด์เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ของอเมริกานะครับ ของเวสบูเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มนะครับ ต้นจะเล็กกว่านี้ อันนี้คือใบของเขานะครับ ใบค่อนข้างใหญ่นะ <coughs> นี่นะครับต้นละ ผมจำหน่ายในราคาต้นละ 60 บาทไม่รวมส่งนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ถ้าต้นไหนเล็กๆเนี่ยเราก็แถมให้ฟรีเนาะ อย่างต้นนี้นะครับผมเนี่ย ลูกค้าดูนะครับว่า 60 บาทเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ 60 บาท ดูต้นนะครับ อันนี้อย่างใหญ่เลยนะครับผมต้นก็แข็งแรงต้นก็ใหญ่ด้วย นะครับ ดูใบนะครับ ใบยังใหญ่นะครับ <coughs> ทั้งหมดนี้นะครับ ปีนี้เราทดลองปลูกดูนะเพราะว่า เราก็คิดว่าอากาศมันจะหนาวเย็นเหมือนปีที่แล้วแต่ไม่นะครับ ปีนี้อากาศแปรปรวน หนาวเพียงช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นร้อน เป็นอากาศอุ่นๆนะครับผม อย่างต้นนี้ก็สวยนะครับผม เราพาชมก่อนเนาะโซนนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะได้ทรง แปลกๆแหวกแนวนะครับ สวยดี นี่นะครับ ต้นไหนที่เล็กๆไม่ค่อยสวยเนี่ยเราแถมให้ฟรีเลยนะครับ ให้ลูกค้าไปปลูกต่อได้เลย อย่างอันนี้ก็ <laughs> อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ นี่นะครับ ปีนี้อากาศไม่หนาวเย็น ดูใบก็ ผมว่าใบเดียวเนี่ย ผมว่าเต็มจานเลยนะ นี่เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวพาชมสายพันธุ์ต่อมา อุ๊ยเราเจอ หนอนนะครับ เดี๋ยวขอเอาหนอนออกก่อน ปีนี้เราจะไม่ฆ่ามันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี บางคนเขาไม่ค่อยชอบนะครับ เขาทนเห็นการฆ่าสัตว์ไม่ได้นะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ ไดโนเคลนะครับ หรือเคลไดโนเสาร์ที่เรา รู้จักกันนะครับ ก็ต้นละ60 บาทนะครับผม นี่ทั้งสวนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผมปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ แต่เราจะไม่พูดว่าอินทรีย์ 100% นะ เพราะว่า เราไม่ได้ขึ้น ทะเบียนนะครับ ไม่ได้ขอทะเบียนใบรับรองออร์แกนิกไทยแลนด์อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะพูดว่าผมปลูกแบบอินทรีย์นะ ก็คือทุกอย่างเนี่ย ปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักขี้วัวเนาะ แล้วก็ปุ๋ยทางใบก็จะเป็นน้ำหมักปลานะครับ ก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดนี้เนาะ เราจะบอกว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ปลอดสารนะครับ แต่ไม่ใช่ปลูกผักปลอดสารนะครับ มาคนละตัวกันนะครับ โอเค คุยกันต่อ อันนี้เป็น ไดโนเคลนะครับผม เนี่ยใบก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย อากาศตอนเช้าหนาวกลางวันร้อนจัดๆอย่างเงี้ยนะครับ ใบก็จะเป็น แบบนี้ได้เนาะ เผอิญว่า ใบของไดโนเคลเนี่ยมันค่อนข้างหนา มันก็จะไม่ค่อยเสียหายเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นน้ำหยดไหมครับ นี่เนาะ นี่ผมก็กำลังให้น้ำอยู่นะครับ ใครชอบสายพันธุ์นี้นะครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไปให้ด้านล่างนะครับ นี่เป็นไดโนเคลนะครับ นี่ ต้นไหนที่มันไม่สวยก็แถมให้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าเอาไปปลูกต่อได้นะครับ ดูบางใบนี่คือมันใหญ่เกินแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นแขนงค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ไดโนเคลนะครับ อย่างสวยเลยนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับ ต้นนี้ออก ใบไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าทรงออกจะเป็นพุ่มนะครับ ดูต้นนี้นะครับผมแขนงกำลังมาเยอะ คือตอนนี้ผมต้องขายแล้วนะครับ เพราะว่า เลี้ยงไว้ต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดูนะครับผม เพราะว่า ถ้าใบมันใหญ่มันสูงขึ้นเนี่ย เราจะยัดเข้ากล่องไม่ได้นะครับ จะทำให้การ แพ็คสินค้านี่ลำบากนะครับ นี่คือไดโนเคลนะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็น Dancing Blue นะครับ เหมือนกัน เหมือนกับสายพันธุ์เหมือนกับ ไดโนเคลแต่เพียงแต่ว่า Dancing Blue เนี่ย จะเป็นสีม่วงนะครับ ก้านเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ จะโตไวกว่า ไดโนเคลนะครับ เพราะว่า ผมลองปลูกพร้อมเดียวกันเนี่ย แต่ต้นเนี้ย สูงกว่า ยืดกว่า โตได้เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ไอ้ที่มันแหว่งแหว่งนี้นะครับ อันนี้คือพวก แมลงปีกแข็งมากัดกินนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวพาชมได้ <coughs> บางต้นที่มันขี้เหร่เนี่ย อันนี้ผมยอมรับเพราะว่า เราควบคุมอะไรมันไม่ได้เนาะ เราก็จะขายต้นที่สวยๆ ไอ้ต้นขี้เหร่เนี่ยเดี๋ยวเราให้ฟรี ลูกค้าออกไปตัดแต่งแล้วก็ปลูกต่อได้นะครับ นี่อย่างสวยเลยนะครับ นี่คือ ใบของ ต้น Dancing Blue นะครับผม ต้นใหญ่เลยนะครับผม ใหญ่มันใหญ่จริงๆนะครับ ดูนะครับ นี่น่าจะความสูงนะฮะทั้งหมดใบนี้น่าจะประมาณ 1 ไม้บรรทัดก็น่าจะสูงกว่าอีกนะครับ ดูใบ นะครับ เนี่ยอยู่ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ เนี่ย60 บาท ถ้าใครบอกว่าแพงไปเนี่ย ผมว่าแนะนำไปปลูกไว้กินเองเลยนะครับ แล้วดูคุณดูสิครับ ดูสีของเขานะครับ เนี่ยช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ สีมันจะสดมากนะครับ ถ้าปลูกช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย ช่วงหน้าร้อนสีจะประมาณนี้นะครับ สีจะ แบบนี้นะครับ อ่อนอย่างเงี้ย ไม่สวยนะครับ ใครชอบนะครับ ใครยังไม่มี ใครอยากสะสมนะครับ จัดไปเลยครับผม ต้นละ60 บาทเท่านั้นนะครับผม60 บาทลูกค้าได้รับไปเนาะ ถ้าเป็นพื้นที่ จังหวัดที่วันเดียวถึงเช่นกทมนะครับ สมุทรปราการ แล้วก็ นนทบุรีนะครับ ผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับของ ลูกค้าจะเอาไปปลูกต่อ ผมแนะนำว่า อันนี้ใบทั้งหมดเนี่ยมันกินได้เนาะพอลูกค้าได้ปุ๊บเนี่ยถ้าใบเฉาต้นเฉาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติลูกค้าเอาไปปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับ เราเอาไว้ตั้งไว้ที่ร่มก่อนแสงแดดรำไร พอเขาดูดน้ำได้ปุ๊บเนี่ย ใบมันจะแข็งแบบนี้เนาะ เด็ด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 เก็บกินนะครับ เหลือไว้แค่ยอด เดี๋ยวค่อยยอดเล็กๆเนี่ยพวกนี้นะครับผมแล้วก็ ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่นะครับ แต่ถ้าเราเก็บไว้หมดเนี่ยรับรอง เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไปต่อเนี่ย มันจะมีน้อยนะครับ เพราะว่ารากมันขาดเนาะมันต้องการการซ่อมแซมอยู่นะครับ อันนี้ก็ใหญ่ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินนะครับ ถ้าต้นไหนเล็กๆนะแถมให้นะครับผม นี่ Dancing Blue ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม ใครชอบจัดไปครับ นี่นะครับใบยังใหญ่ดูลำต้นนะครับ ขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ นี่ ส่วนที่มันเป็นแบบเนี้ยก่อนจะส่งผมจะเด็ดทิ้งนะครับ เพราะว่าเนี่ย นี่คือเป็นใบล่างเขานะเป็นใบแรกนะครับ มันจะแก่ละเดี๋ยวเด็ดทิ้งเดี๋ยวมันจะแตกแขนงใหม่นะครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้นะครับนี่แสงแดดตอนเช้านะครับ นี่นะครับ โอ้โห อยากดูต้นนะครับ ต้นนี้แบบอย่างใหญ่นะครับผม สายพันธุ์ของฮอลแลนด์นะครับ ถ้าอากาศหนาวต่ำกว่า10องศาเนี่ยต่ำกว่า15องศานะ แล้วไม่สูงกว่า15องศาเนี่ยใบเขาจะหยิกสวยมากนะครับ แต่เผอิญว่า <laughs> มันเกินคาดนะครับ ไม่เป็นอย่างที่คิดก็อากาศ เช้า14 17บ้างสาย30กว่าๆอย่างนี้นะครับ มันขึ้นลงขึ้นลงก็จะได้ ใบแบบนี้นะครับ แต่ใบเนี่ยจะไม่แข็งมากนะครับ ใบค่อนข้างอ่อนกินง่ายครับสายพันธุ์เนี้ย นี่ก็จะเป็นสวิชชาร์ตนะครับปีนี้ไม่ได้ทำไม่เยอะเนาะ ทำไว้นิดเดียวนะครับ เพราะเวลาเรามีค่อนข้างจำกัดนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม อันนี้เป็น เวทบูนะครับ พันธุ์หลักของเรานะครับ ที่นัดเคยปลูก ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้มาดูนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นมีเจ้าของแล้วนะครับผม อันนี้มือของนัทนะครับ นี่ นะครับ โอ้โห มันใหญ่มากนะครับ ดูใบนะครับผม นี่ใบเดียวของเขานะ ผมว่าถ้าตัดแล้วก็ไปวางบนจานเนี่ย เต็มจานนะครับ ใบเดียว นี่ต้นนะครับ อันนี้อายุยังไม่ถึง 75 วันนะครับ แต่ก็ใกล้ละ ประมาณตอนนี้น่าจะ 2 เดือนนะครับ ไม่ถึงเก็บๆแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ประมาณเฉยๆนะครับ นี่ เวทบู ไม่ใช่มีต้นเดียว ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เวทบูยัง เลี้ยงต่อกันนะครับ ขอเวลาอีกสักหน่อยเนาะ ก็จะ ขายไอ้พวกที่ใหญ่ยักษ์ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันสูงขึ้นมันจะยัดกล่องไม่ได้เนาะ จะขายพวกเคียวฮอลแลนด์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวทบูเนี่ย เดี๋ยวพอมันโตขึ้นอีกหน่อยก็ จะขายพวกนี้ต่อนะครับ อันนี้มันยังเล็กเกินไปนะครับ นี่นะครับผม เวทบูก็สวยนะครับ เวทบูเนี่ยเป็นทรงพุ่มนะครับ ดูต้น นะครับ ต้นแค่เนี้ยกระจึงเดียวนะครับ แต่ใบของเขานะครับ สวยมาก แล้วก็หยิกกว่า อันนี้เป็น พันธุ์ที่ นั้นไม่ควรมองข้ามเนาะทุกปีเนี่ยเราต้องมีนะครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์หลักของทางฟาร์มเราหรือว่าสวนของเราก็ได้นะครับ นี่นะครับ ต้นมันยังเล็กอยู่นะครับเวทบู เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆอย่างนี้นี่คือ ได้นะครับ เวทบูจะเป็นทรงพุ่มนะครับ ที่ผมบอกเนาะ ว่าเขาจะ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ดูต้นนะครับ ต้นแค่เนี้ยนะครับผมพูดง่ายๆก็ประมาณแค่คืบมือนะครับ แต่ว่า เห็นไหมครับ แต่ว่าใบเนี่ย ไปไกลมากนะครับ เวท บูจะเป็นสายพันธุ์ที่ ใบค่อนข้างหนานะครับ หนาแล้วก็หนักแข็งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วสีก็สดด้วยนะครับ ด้านล่าง ใครที่สนใจนะครับรีบเลยนะครับเพราะว่า หมดแล้วหมดเลยนะครับน่าจะไม่ทำต่อละ ถ้าหมดช่วงหน้าหนาวไปเนี่ยเราทำเคลต่อเนี่ย มันจะไม่สวยแล้วนะครับ ใบมันจะแข็งนะแข็งและสีมันจะไม่สดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขายได้นะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์ชาร์จนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นเรดิชิโอนะครับ ทดลองปลูกนะครับกำลังจะเข้าหัวอยู่ อันนี้ก็โล่งๆนะไม่มีอะไรเดี๋ยวรอ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเยอะนะปีนี้ นะครับนี่กำลังสวยเลย มีไม่เยอะนะครับผมทำแค่นี้เพราะว่าปีนี้ อากาศมันไม่นิ่งนะครับ เราไม่มั่นใจว่าถ้าเราปลูกหมดเนี่ย ผักมันจะสวยหรือเปล่านะเพราะว่าอากาศที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันทั้งคนทั้งผัก ดูนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศใน ฟาร์มนะครับผมในสวนดีกว่านะเดี๋ยวพาชมต้นกล้านะครับ ต่อครับผมอันนี้เป็นต้นกล้านะครับ ต้นกล้าเคลนะครับผม อันนี้นัดขายกระถางเล็กนะครับกระถางละ20 บาทนะครับผม เนี่ยครับ ใบเขาหยิกนะครับ ใบเขาหยิกมากนะครับผมถ้าลูกค้าชอบ แนวนี้ก็ ปลูกต่อได้นะครับ ดูรากนะครับ เดี๋ยว จะลองแกะ รากให้ดูนะครับว่าแน่นแค่ไหนเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้พักกล้องไว้ก่อนระบบรากนะครับแปลกมาก อันนี้แน่นนะครับแต่ดูด้านหลัง <laughs> ด้านหลังไม่มี <laughs> ตลกดี แต่ว่าปลูกต่อได้นะครับดูใบนะครับใบอย่างหนาเลยเนาะ ก็ใบหยิก มันก็จะเหมือนกับที่ในแปลงนะครับเวลาโตมาเนาะ ในแปลงที่นั้นให้ดูเมื่อกี้นะครับต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าพุ่มเขาสวยมากนะครับอันนี้คือเคียวเวสบูนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังแตกยอดนะครับส่วนใบที่มันเหลืองๆนี้เนาะ อย่างนี้นะครับอันนี้คือด้วยความที่นัดปล่อยเลี้ยงปล่อยในนี้นะครับ มันก็ จะมีใบที่มันแก่นะครับ ใบที่มันแก่เนี่ย ก็เราจะ สามารถเอาออกได้นะครับก่อนส่งนั้นจะ เอาออกให้นะครับเดี๋ยวมันจะแตกใหม่เนาะ ไม่ควรเก็บไว้นะครับ เนี่ยครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นน้องสุด นี่กำลังสวยนะครับผมบางต้นนี่ ใบนี่แบบใหญ่แล้วนะครับแต่ว่า เราไม่ควรเลี้ยงต้นกล้าให้อยู่ในกระถางเล็กๆแบบนี้แล้วปล่อยให้เขายืดนะครับ อย่างนี้คือได้ไปเนี่ยเราต้องปลูกลงดินหรือว่าไม่งั้นเขาใส่กระถาง ขนาด10นิ้วหรือ12นิ้วขึ้นนะครับผม จะทำให้ต้นโตไวเพราะว่ามีพื้นที่ในการหากินเยอะนะครับ อันนี้อีก แปลงหนึ่งเนาะ ที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นเวทบูเหมือนกันนะครับ ดูนะครับใบเขาแข็งนะครับแข็งเหมือนพลาสติกเลยนะครับใบของเวทบูเนี่ย นี่นะครับ อันนี้กระถางรากยังไม่โผล่มากเท่าไหร่ มันเป็นบางต้นนะครับแต่ทุกต้นเนี่ย เอาไปปลูกลงดินหรือปลูกกระถางต่อได้หมดเลยนะครับ นี่แสงแดดยามเช้าเนาะ เดี๋ยวดูกระถางอันนี้รากกำลังโผล่นะครับ แต่ว่าปลูกได้นะ ผม confirm เลยว่าปลูกลงดินได้เลย ไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องรอให้รากมันพันกัน แบบนี้นะครับเห็นไหม เดี๋ยวนี่ ไม่ต้องรอให้รากมันพันกันเยอะแยะเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ถ้ารากพันกันน้อยเนี่ย รากก็จะแตกตัวแล้วก็ ไปหาอาหารได้ เร็วกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่า ค่าส่งอะไรยังไงนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยค่าส่ง ผมจะคิดตามความจริงนะครับตามเป็นน้ำหนักเนาะ ขนส่งโดยแฟลชไม่งั้นก็ DHL นะครับ2ค่ายนี้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ